เอ้า ไม่เล่นเหรอมะขิ่น อยู่ไหนแล้ว เธอเอาไปไว้ไหนแล้วมะขิ่น เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ เอาไปไว้ไหนอ่ะ ร่วงไปข้างล่างเหรอ ไม่มีนี่ มะขิ่น เธอเอาลูก เอาอยู่นี่ นี่ มะขิ่น มะขิ่นนี่เร็ว เมียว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  นี่อยู่ฝั่งนี้ พัง พังไหม เจอไหม อยู่ไหน คือเธอดีดมากๆ เลย นี่คือเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะ เธอจะไม่นอนเหรอคะมะขิ่น มานี่ เอ้ย อยู่นี่ ห้ามเข้าตู้เสื้อผ้านะเว้ย ดีด แมวดีดค่ะ แมวดีด นั่น มันเข้าไปใน เอา เข้าไปในตู้เย็นแล้ว ไว้อดเล่น มะขิ่น อารมณ์เสีย เฮ้ย อารมณ์เสียเหรอคะคุณมะขิ่น อารมณ์เสีย หูตั้งเลย ตัวเองเตะลูกบอลเข้าตู้เย็นเองนี่ ใช่ไหม กินอีกอะ กินซ้ำ กินทุกวัน วันละสี่ห้ามื้อ มะขิ่น มะขิ่น มานี่เร็ว เดี๋ยวแม่เอาลูกบอลให้ อย่า